สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ และติดตาม ชาแนล เล็กๆช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยเหลือนะครับ และให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจ ชาแนล เล็กๆช่องนี้ได้อยู่รอดต่อไปในโลกของ YouTube นะครับผมช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกประจำคลิปนี้นะครับ เว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับ สื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็รายงานนะครับอย่างเป็นทางการแล้วว่าฟาบินโญ่นะครับได้ย้ายไปร่วมทีมอัลอิติฮัดนะครับ อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากอยู่กับทีมลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานกว่า 5 ปีนะครับ โดยฟาบินโญ่นะครับได้ลงเล่นให้ทีมลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 219 นัดในทุกรายการนะครับ และพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ 5 รายการนะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับ เว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับยังออกมานะครับประมวลภาพเหตุการณ์นะครับ ช่วงเวลาน่าประทับใจระหว่างที่ฟาบินโญ่นะครับเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับผม เดือนพฤษภาคมปี 2018 นะครับลิเวอร์พูลก็ทำการเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการเปิดตัวฟาบินโญ่นะครับหลังจากนะครับผิดหวังจากนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ทำการเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวฟาบินโญ่นะครับเข้ามาเป็นกองกลางตัวรับคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลนะครับผม เดือนกันยายนนะครับปี 2018 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็ได้ออกเดบิวต์นะครับอย่างเป็นทางการให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับผม เดือนธันวาคมปี 2018 นะครับฟาบินโญ่ก็ทำประตูแรกให้กับตัวเองได้นะครับที่ลิเวอร์พูลด้วยการโหม่งประตูเข้าไปนะครับในเกมที่เจอกับทีมนิวคาสเซิลนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับปี 2019 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับในค่ำคืนประวัติศาสตร์นะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับพลิกกลับมาเอาชนะทีมบาร์เซโลนานะครับได้อย่างน่าอัศจรรย์นะครับถือเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์นะครับที่ฟาบินโญ่นะครับคือส่วนสำคัญนะครับคืออีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญนะครับที่ทำให้คืนประวัติศาสตร์ครั้งนั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับผม เดือนมิถุนายนปี 2019 นะครับฟาบินโญ่ก็ได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เมืองมาดริดนะครับนะฮะ ต่อมาครับเดือนสิงหาคมปี 2019 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็คว้านะครับแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพร่วมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับผมเดือนสิงหาคมปี 2019 นะครับจุดเด่นของฟาบินโญ่นะครับอย่างการนะครับแย่งบอลนะครับก็กลายเป็นจุดเด่นนะครับที่เฉิดฉายที่สุดของฟาบินโญ่ในตอนนั้นนะครับผม เดือนพฤศจิกายนปี 2019 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็ยิงไกลนะครับเข้าไปอย่างสวยงามนะครับในนัดที่ทีมลิเวอร์พูลชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านส่วนใหญ่นะครับน่าจะจำนะครับประตูยิงไกลนะครับที่ฟาบินโญ่ยิงได้นะครับลูกนี้นะครับ ต่อมานะครับเดือนมิถุนายนปี 2020 นะครับฟาบินโญ่ก็ยิงไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับและส่งผลนะครับมีส่วนทำให้ทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ 30 ปีนะครับแชมป์ลีกอีกครั้งนะครับในรอบ 30 ปีได้สำเร็จนะครับผม เดือนกรกฎาคมนะครับปี 2020 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็ได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับที่สนามแอนฟิลด์ร่วมกับแก๊งเพื่อนนะครับจากบราซิลของเขานะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับฟาบินโญ่นะครับก็ยิงจุดโทษแบบปาเนงก้าเข้าไปนะครับในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เบรมลีย์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการยิงจุดโทษที่เยือกเย็นมากๆเลยทีเดียวนะครับของฟาบินโญ่นะครับซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับ และในที่สุดนะครับฟาบินโญ่ก็พาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพนะครับ ต่อมานะครับผม เดือนพฤษภาคมปี 2022 นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 5 ปีนะครับซึ่งฟาบินโญ่ก็คืออีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงนะครับถึง 3 ครั้งในรอบ 5 ปีนะครับผมและในที่สุดนะครับเดือนนะครับ พฤษภาคมปี 2023 นะครับฟาบินโญ่ก็ได้ลงเล่นเกมนัดสุดท้ายให้กับทีมลิเวอร์พูลไปแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นภาพโมเมนต์ต่างๆนะครับที่น่าจดจำของฟาบินโญ่กับทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับหลังทีมลิเวอร์พูลออกมาประกาศข่าวการย้ายทีมของฟาบินโญ่อย่างเป็นทางการนะครับด้านตัวฟาบินโญ่เองนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกลาผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะออกจากบ้านหลังนี้ช่วงเวลา 5 ปีที่ผมได้สวมเสื้อทีมลิเวอร์พูลถือเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขและเป็นเกียรติมาก ผมได้รับการต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาลิเวอร์พูลซึ่งทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่กับครอบครัวตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นได้เติบโตขึ้นทั้งในฐานะนักฟุตบอลและในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ผมทำความฝันเป็นจริงภายใต้เสื้อทีมลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์ทุกรายการที่สามารถฝันถึงได้อย่างพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก FA คัพ และคาราบาวคัพขอบคุณลิเวอร์พูลที่ทำให้ผมได้ไปยืนอยู่จุดสูงสุดของเส้นทางอาชีพและทำให้ผมได้ลงเล่นฟุตบอลโลกขอบคุณลิเวอร์พูลที่ช่วยเติมเต็มความฝันของผมที่ต้องการเดินเข้าไปในสนามกีฬาพร้อมกับลูกชายที่อยู่ในอ้อมแขน ขอบคุณลิเวอร์พูลที่ทำให้ผมได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์ที่มีบรรยากาศที่ดีที่สุดในโลกผมได้มีส่วนร่วมในการลงแข่งนัดประวัติศาสตร์ในค่ำคืนที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะทีมบาร์เซโลนาช่วงเวลาในตอนนั้นจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป ผมชอบและประทับใจความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลกับทีมลิเวอร์พูลช่วงเวลาของผมที่ลิเวอร์พูลคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในอาชีพของผม ทุกคำพูดที่ผมได้เอ่ยออกมาเป็นคำพูดที่ออกมาจากหัวใจผมรักทีมลิเวอร์พูลและขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง You will never walk alone ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคำพูดบอกลานะครับจากฟาบินโญ่ครับผม ประเด็นต่อมานะครับเว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับออกมาประกาศนะครับอย่างเป็นทางการว่าเวอร์จิล ฟานไดนะครับได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นะครับส่วนรองกัปตันทีมนะครับก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับโดยฟานไดนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ไว้ว่าเขารู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลจนยากที่จะอธิบายความรู้สึกเหล่านั้นออกมาเป็นคำพูดได้ในตอนนี้การได้เป็นกัปตันทีมทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับถือเป็นเกียรติอย่างสูงสุดของอาชีพแล้วและยิ่งได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลอีกด้วยก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกภูมิใจมากขึ้นไปอีกการได้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับคือสิ่งที่ทำให้เขาภูมิใจมากและเขาให้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้เพื่อให้ทุกคนในทีมลิเวอร์พูลภูมิใจ และมีความสุขที่ได้เขาเป็นกัปตันทีมนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับฟานไดนะครับยังออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับถือเป็นช่วงเวลาที่น่าผิดหวังมาก ท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมาก เพราะทุกคนรู้ดีว่าพวกเรานะครับสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ ถ้าทำผลงานให้คงเส้นคงวา ความคงเส้นคงวาของผลงานที่ดีนะครับคือสิ่งที่สำคัญที่ขาดหายไปเมื่อฤดูกาลก่อน และเป็นสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับต้องร่วมกันสร้างขึ้นมาอีกครั้งในทุกๆวันและในทุกๆเกมที่ลงสนามนะครับช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวในมุมมองของฟานไดนะครับเห็นได้ชัดว่ามีผู้เล่นที่ย้ายออกจากทีมไป และก็มีผู้เล่นที่ย้ายเข้ามาใหม่ การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นที่นี่และทุกคนนะครับต้องอดทนรอกันอีกสักหน่อยนะครับพวกเราทุกคนที่ลิเวอร์พูลรวมทั้งทีมสตาฟโค้ชแฟนบอลเป็นกลุ่มคนนะครับที่ยอดเยี่ยมที่ต้องการแสดงให้ทุกคนได้เห็นอีกครั้งว่าพวกเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับหลังลิเวอร์พูลแต่งตั้งฟานไดนะครับเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ต่อมานะครับมาดูภาพกันบ้างครับภาพการเปิดตัวนะครับอย่างเท่เลยทีเดียวนะครับกัปตันทีมคนใหม่ของพวกเรานะครับผม เวอร์จิล ฟานไดนะครับ นี่ครับกัปตันนะครับ อย่างเท่จริงๆนะฮะ ตึงมากครับผมตึงแบบสุดๆเลยนะฮะนี่ กัปตันทีมคนใหม่ของพวกเรานะฮะผมก็มาดูกันนะครับว่า ฟานไดจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนรองกัปตันของพวกเรานะครับก็เป็น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับผม นี่ฮะตึงทั้งคู่ครับผม อย่างเท่ครับผม ก็เอาใจช่วยพวกเขากันต่อไปนะครับให้นะครับทำงานนะครับในฐานะกัปตันทีมให้ดีที่สุดนะครับผมติดตามเอาใจช่วยพวกเขาทั้งคู่ด้วยนะครับทุกคน เด่นต่อมานะครับย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ปริศนาที่เกิดขึ้นระหว่างที่ทีมลิเวอร์พูลลงฝึกซ้อมปรีซีซั่นแบบเปิดที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเมื่อจู่ๆนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้เข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับเทรนต์อาร์โนลด์นะครับซึ่งหลังเทรนต์ได้ฟังคำพูดของคล็อปเทรนต์ก็ได้แสดงอาการตกใจออกมาให้เห็นนะครับอย่างชัดเจนทำแฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับพากันสงสัยและอยากรู้ว่าคล็อปนั้นพูดเรื่องสำคัญอะไรกับเทรนต์นะครับ ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับสื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาไขปริศนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เจอร์เกนคล็อปบอกกับเทรนต์นะครับว่าเขานะครับเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจมส์มิลเนอร์นั่นเองนะครับ ก็เว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับก็ออกมา confirm แบบ Official เลยทีเดียวนะครับว่าช่วงเวลานะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศพากันสงสัยนั้นแท้ที่จริงแล้วนะครับก็คือช่วงเวลาที่เจอร์เกนคล็อปแต่งตั้งเทรนต์อาร์โนลด์ขึ้นเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะนะครับของทีมลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับแหล่งข่าวที่1นะครับก็คือพอจอยครับพอจอยนะครับนักข่าวสายหงส์ tier 1จากเว็บไซต์ The Times นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับยกระดับภารกิจล่าโรมิโอ ลาเวียมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการเพิ่มค่าตัวนะครับในข้อเสนอครั้งที่ 2 ที่จะยื่นให้ทีมเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาโดยตัวเลขข้อเสนอครั้งที่2นะครับจะใกล้เคียงกับตัวเลข 50 ล้านปอนด์ที่ทางทีมเซาท์แฮมป์ตันนั้นต้องการนะครับข้อเสนอครั้งที่1นะครับจำนวน 34 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 4 ล้านปอนด์ถูกทางทีมเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อยนะครับพอจอยนะครับย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้ลาเวียคือเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในตอนนี้และตัวลาเวียเองนะครับก็กระตือรือร้นนะครับหรือกระสันนะครับอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคล็อปนะครับยังคงต้องการซื้อกองหลังเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนเดิมนะครับผม แหล่งข่าวที่2นะครับก็คือเดวิดลินครับเดวิดลินนะครับนักข่าวสายหงส์นะครับที่ตอนนี้นะครับทำงานให้กับทางเว็บไซต์ This is Anfield นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเป็นความจริงนะครับที่ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ตัวเทไนออรี่นะครับกองกลางวัย 16 ปีจากทีมเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเจ้าหนูรายนี้นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพนะครับและข้อความบอกลาทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ออกมาขอบคุณนะครับช่วงเวลา 10 ปีนะครับ ที่เป็นผู้เล่นของทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดอาคาเดมี่นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังเสริมทัพนะครับ ลิเวอร์พูลชุด Academy อย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็เป็นนะครับเทไนออดี้นะครับกองกลางวัย 16 ปีนะครับจากทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ Secret Scout นะครับ Twitter ชื่อดังที่รายงานข่าวนะครับเกี่ยวกับตลาดนักเตะดาวรุ่งนะครับยืนยันว่าเทไนออดี้นะครับคือกองกลางวัย 16 ปีนะครับที่เก่งที่สุดในรุ่นเลยนะครับซึ่งกำลังจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับผม แหล่งข่าวที่ 3 นะครับก็คือโรมาโน่ครับในวันนี้นะครับโรมาโน่ออกมาเล่าข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูล3 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1นะครับโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยคำตอบของเจอร์เก้นคล็อปหลังเจอนักข่าวนะครับถามเรื่องการยืมตัวเอ็มบัปเป้ที่มีข่าวลือออกมาให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกขำกันในช่วงนี้นะครับซึ่งคล็อปนะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าพวกเราที่ลิเวอร์พูลนะครับต่างพากันขำกันหนักมากนะครับกับข่าวลือที่เกิดขึ้นแม้ว่าเอ็มบัปเป้นะครับจะเป็นผู้เล่นที่ดีแต่เงื่อนไขทางการเงินของลิเวอร์พูลนะครับทำให้เอ็มบัปเป้ไม่เหมาะสมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับถ้าเอ็มบัปเป้มาลิเวอร์พูลจริงนะครับเขาคงตกใจมากที่ทีมลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์เขาในรอบ 8 ปีที่ทำงานที่นี่ด้วยการพาเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมนะครับผม เรื่องที่2นะครับโรมาโน่นะครับรายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเจรจาคว้าตัวนะครับอามาร่านันโลกองกลาง ดาวกองหลังนะครับดาวรุ่งของทีมเวสต์แฮมให้ย้ายมาร่วมทีมอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนักเตะนะครับที่ดาวรุ่งนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอยู่นะครับสำหรับอามาร่านันโลนะครับและเรื่องที่3นะครับโรมาโน่นะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่2เพื่อซื้อลาเวียจริงนะครับผมโดยข้อเสนอครั้งที่2นี้นะครับได้มีการเตรียมไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวตลาดนักเตะที่ผมนำมาเล่าในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมและติดตามช anel เล็กๆช่องนี้ครับหากถูกใจและอยากให้กำลังใจช anel เล็กๆช่องนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์นะครับหรือ donate ผ่านทาง Super Thanks นะครับก็เป็นการให้กำลังกายและกำลังใจให้ช anel เล็กๆช่องนี้อยู่รอดต่อไปได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ